โอเค ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเกม dice kingdom เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
คำเตือน วิดีโอนี้ไม่ใช่วิดีโอที่แนะนำการลงทุน หรือชักชวนการลงทุนแต่อย่างใด วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อส่งต่อความรู้ ประสบการณ์ในการเล่นเกม NFT ให้แก่ผู้เล่นใหม่เท่านั้น ท่านผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับผม ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับผมฝนสวิตคอมพิวเตอร์ และยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฝน NFT ด้วยนะครับผม จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผม ผมได้เอ่ยไปท้ายคลิปนะครับผมว่าจะมารีวิวเกม dice kingdom นะครับผม เป็นเกม NFT ที่รันบนบล็อกเชน Bitkub Chain นะครับผม เป็นเกมที่สองนะครับผม เกมที่หนึ่งคือ Morning Moon Village นะครับผม ซึ่งรันไปเมื่อตอนตุลาคมของปีที่แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิวเกม dice kingdom ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ไปชมกันเลยไหมครับผม โอเค ไปชมกันเลย Let's go โอเค ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเกม dice kingdom เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องไปในจุดนี้ก่อนนะครับผม จุดนี้คือ swap เหรียญหรือการแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับผม หลังจากที่เราชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการ swap เหรียญที่จุดนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ แบบนี้เลย คือช่วงนี้นะครับผม คือสายฟรีค่อนข้างที่จะโดน nerf แบบหนักมากนะครับผม คือคนที่ไม่มี Dicer นะครับผมใน wallet เลย อะไรแบบนี้ ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวเลยอะไรแบบนี้ ก็จะถูกจำกัดนะครับผม เรื่องการถอนเหรียญ เค เอ็ม นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าใครอยากจะถอนแบบเต็มจำนวนเลยนะครับผม คือต้องมี Dicer อย่างน้อยหนึ่งตัวเท่านั้น ประมาณนี้เลยนะครับผม การเคลมไม่ยากครับผม คือเราต้องทำการกดแบบนี้เลยจำนวน เค เอ็ม ที่เรามีอยู่นะครับผม แล้วก็กดแบบนี้ให้มันขึ้นตัวเลขตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมมันก็ขึ้นแล้วเห็นไหมมันก็จะได้น้อยหน่อยนะครับผม คือเป็นสายฟรีเนาะค่อนข้างที่จะไม่เหมือนสายเติมเนาะสายเติมเขามี Dicer เขาถอนแบบเต็มจำนวน เราถอนได้แค่ครึ่งเดียวของ wallet เท่านั้นประมาณนี้อ่ะ จุดนี้รู้แล้วนะคือเราสามารถ swap เหรียญ เค เอ็ม สีเงินที่เราได้จากการเล่นชนะเกมมาใช่ไหม เราก็แลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ เค เอ็ม สีทอง แล้วก็มาจุดนี้เลย ที่ธนาคารจุดนี้ แล้วก็มาขาย ขายจุดนี้เลยนะเออใครจะขายเป็นครับก็ได้เนี่ย ขายเป็นครับก็ได้อ่า กดไปเนี่ยขายเป็นครับก็ได้ เหรียญ เค เอ็ม สีทองสวาปเมื่อกี้เนาะเออ แล้วก็ใครจะ swap เหรียญ เค ยู เอส ดี ที ไปแล้วไปซื้อสเต็ม เค ยู เอส ดี ที ไปฟาร์ม ที่ Morning Moon ก็ได้ คือ แล้วแต่ชอบอ่ะแล้วแต่ชอบเลยใครชอบแบบไหนเนาะเออ หรือบางคนก็จะ swap เป็นเหรียญครับแล้วก็โอนไปที่ Exchange Bitkub เนาะเออแล้วก็ ขาย เป็นเงินบาทแล้วก็ถอน เข้าบัญชีธนาคาร ก็แล้วแต่นะตรงนี้ แล้วแต่ บุคคลเลย หรือ จะทำการขายแบบ พี ทู พี ก็ได้นะเออสำหรับคนที่ ไม่ชอบสแกนหน้าสแกนตาอะไรแบบนี้เออก็ขายแบบ พี ทู พี ที่ เพจ Facebook ได้นะเออ เพจขาย NFT และโทเค็น Morning Moon เนาะเออมันก็จะมีมีพ่อค้าอยู่เออค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แต่ก็มีโจรค่อนข้างที่เยอะเหมือนกัน ท่านผู้ชมก็ควรระมัดระวังด้วยอ่า คือถ้าจะ ขายแบบ พี ทู พี ก็ต้องดูให้ดีว่าร้านนั้นเครดิตเขาดีไหมมีประวัติการฉ้อโกงไหมภายในสามเดือนอะไรแบบเนี้ยอ่าต้องดูตลอดก่อนที่จะไปซื้อขายกับเขาต้องดูให้ดีนะครับอ่าถ้าดูไม่ดีปุ๊บเนี่ยเราโอนเหรียญไปให้เขาเขาก็จะโอนเงินให้เราอะไรแบบเนี้ยอ่า แล้วเขาก็จะบล็อกเฟซหนีไปเลยนะอ่าประมาณนี้เลยอืมเขาก็จะบอกว่า รอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ขึ้นที่แชทเลยเนาะบอกว่า บุคคลนี้ไม่สามารถติดต่อได้อะไรแบบเนี้ยอ่าก็จะโดนบล็อกไปแบบนี้เลยระวังดีๆนะครับปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเนาะอ่าแบบเนี้ย ถ้า ใครเป็นมือใหม่จริงๆเนาะอ่า ขายแบบ Exchange ก็ได้นะอ่าคือแค่ไปสแกนหน้าสแกนตาสักเล็กน้อยเนาะอ่าอะไรแบบเนี้ยอ่าให้เรียบร้อย อืมก็สามารถที่จะผูกบัญชี แล้วก็ขายเหรียญครับ ออกเป็นเงินบาท มาใช้จ่ายภายนอกได้ทันทีเลยแบบสบายๆไม่ต้อง ว่าการฉ้อโกงอะไรแบบนี้เนาะอ่าโอเคประมาณนี้ นี่นะอ่า อ่ะขอเสริมอีกนิดนะ การ swap เหรียญเมื่อกี้เนาะอ่า เราทำการ swap เหรียญหรือแลกเปลี่ยนเหรียญเรียบร้อยแล้วเนาะอืม ประมาณนี้ มันก็จะ cooldown เนาะเจ็ดวันอืมประมาณเนี้ย เพื่อลดอัตราการเทขายของเหรียญโทเค็นเนาะเออ เพื่อไม่ให้มีมีแรงเทขายมากจนเกินไปอะไรแบบเนี้ยเออนานๆทีมีแรงเทขายทีอะไรแบบเนี้ย คือทีมพัฒนาเขา จะมองในจุดนี้เนาะเลย ทำการ คือสร้าง ไอ้ตัว cooldown นี้ขึ้นมาเนาะเออเพื่อลดแรงเทขายนั่นเองเนาะเออก็จะประมาณนี้ ส่วนสายเติมก็จะมี nerf อีกนะไม่แค่ nerf เท่านี้ ก็จะ nerf ไอ้ตัวนี้อีก นี่เห็นไหม ที่ที่จริงเนี่ยสายฟรีก็จะสามารถเล่น โหมดห้าสิบ เค เอ็ม ได้อ่าเล่นโหมด ยี่สิบ เค เอ็ม ได้นะแบบนี้อ่าแต่ตอนนี้โดน nerf ลง ให้เล่นได้แค่ สิบ เค เอ็ม กับ ยี่สิบ เค เอ็ม เท่านั้นอ่าประมาณนี้ เนาะอ่า แล้วก็ สายฟรีเขาก็จะแจกไอ้ตัวนี้มา เป็นคูปองเนาะอ่า มันก็จะมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองต่อหนึ่ง ไอ ดี เนาะอ่าประมาณนี้ ทับหนึ่งวันเนาะอ่าหนึ่งวันเราก็จะได้ คูปองมาหนึ่งร้อยห้าสิบเพื่อมาแลกเล่น ไอตัวนี้เนาะถ้าเราไม่มีคูปองเราก็เล่นได้อีกแต่มันก็จะหักเหรียญเราเนาะถ้าเล่นหมดนี้ถ้าเรา แพ้มันก็จะหักไปเลยสิบเหรียญอ่าถ้าแพ้ก็หักไปเลยยี่สิบเหรียญอะไรเนี้ยอืม เราก็ใช้ไอ้ตัวนี้จ่ายแทนเนาะเออเป็นสายฟรีเนาะอ่าเราก็ใช้ คูปองจ่ายแทนไปอะไรเนี้ยอ่า สูตรในการเล่นของผมนะผมจะมีการคำนวณคูปองเนาะเออผมจะคำนวณไว้คือผมจะแบ่งแบบนี้นะ คือมันมีหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองใช่ไหม ผมก็จะเล่น ไอ้โหมดยี่สิบ เค เอ็ม ประมาณเจ็ดตา ก็จะเสีย คูปองไป หนึ่งร้อยสี่สิบคูปองเนาะประมาณนี้อ่า แล้วก็เหลืออีกสิบคูปองเราก็จะเอามาเล่น โหมดสิบ เค เอ็ม เนาะก็ประมาณนี้มาเรามาเล่นกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอเคเรามาลองเล่นกันดู โอเค ผมจะเล่นในโหมด ยี่สิบ เค เอ็ม เนาะประมาณนี้โอเค ไปเลย let's go เป็นยังไง เป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเข้าไปละ มาดูกันว่าจะชนะหรือแพ้
Second row dice.
ผมจะเล่นให้ดูประมาณสองตาเนาะประมาณนี้ เราลอง เล่นกันดู ว่าจะแพ้หรือชนะง่ายหรือเปล่า คือมันค่อนข้างที่จะโดน nerf หนักเนาะตรงนี้เนาะ คือ สายฟรีเนาะ สายฟรีที่พวก เป็นหัวกลมพวกเนี้ยเนาะ คือ อันดับหนึ่งเท่านั้นเนาะที่ได้รับเหรียญ เค เอ็ม เนาะ คนที่อันดับสองขึ้นไปก็ไม่สามารถที่จะรับเหรียญ เค เอ็ม ได้ประมาณนี้ อันดับสามก็ไม่สามารถที่จะรับรางวัลได้ คนที่จะรับ รายได้ได้ก็คือ คนที่ได้อันดับหนึ่งเท่านั้น ส่วน พวกที่เป็น dicer เนาะ สายเติมเนาะ คือจะไม่มีการ nerf เนาะ คืออันดับหนึ่งกับอันดับสองสามารถที่จะรับรายได้ได้แต่อันดับหนึ่งก็จะได้เยอะหน่อย อันดับสองก็จะได้น้อยหน่อยประมาณนี้เนาะโอเค เกมค่อนข้างที่จะ เล่นนานพอสมควรเนาะ ก็คือจะประมาณนี้ นานหน่อย โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โห เล่นรูเล็ตครั้งแรกก็ โอ้โหได้เงินแบบไม่มีวันหยุดยั้งแล้วไม่มีคน ไม่มีคนแบ่งเงินด้วยโอ้โหสุดๆจริง คือเราไม่มีการ์ดแบ่งเงินไงแต่เรามีการ์ด ช่วยจ่ายประมาณนี้ เห็นไหมมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เนาะเดี๋ยวผมก็จะสอนเปลี่ยนเนาะสำหรับคนที่มือใหม่จริงๆนะคนที่ เปลี่ยนภาษาไม่เป็นเนาะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนภาษาให้ดูเป็นภาษาไทยเนาะ หลังจากจบเกมนี้แล้วก็เราจะมาเล่นอีกหนึ่งตาเนาะประมาณนี้ โอเค กดไปดูดเงิน ตรงนี้คือจุดนี้คือเราจะ สามารถทอยเพื่อจะรับเงินของเพื่อนๆได้นะโดยเนี้ยเห็นไหม เนี่ย เพื่อนที่เล่นกับเราเราสามารถที่จะ รับเงินของเขามาเป็นของเราได้ประมาณเนี้ย ยิ่งทอยเยอะ ได้แต้มเยอะๆก็จะได้รับ เงินจำนวนเยอะประมาณเนี้ย เงินในนี่นะในเกมนี้นะไม่ใช่เป็นโทเค็นนะอ่า เงินที่เล่นตาต่อตานี่แหละเออ คือเขาจะวัดที่เนี่ยเห็นไหม เจ็ด turn เนาะ เล่นจบเจ็ด turn ปุ๊บก็มาวัดกันที่เงินเงินใครเยอะก็ชนะไป เงินใครน้อยก็แพ้ไป เงินใครน้อยมากๆก็อันดับโลไปอะไรเนี่ยที่โลไป เป็นไรเราดวงค่อนข้างที่จะซวยมาก ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะเรียกได้นะเราไม่เอาก็ได้ตัวนี้นะ โอ้เสียเงิน ครบ ช่วยจ่ายไป ไม่เป็นไรเรามีการ์ดช่วยจ่ายไงคือ ค่อนข้างที่สำคัญนะการ์ดช่วยจ่ายเนี่ย เอาไว้ใช้ยาม ช่วงเวลาซับคับขันจริงๆอะไรแบบเนี้ย เราก็จะได้เอามาใช้ไง การ์ดแบ่งเงินก็เอามาใช้ได้ ตอนที่เขาไปลงรูเล็ตแล้วก็เขาได้เงินเยอะๆแล้วเราก็สามารถที่จะแบ่งเงินเขาได้ ไอ้การ์ดตัวนี้เวลา ศัตรูของเราเนาะไปตกที่เสียเงินเนาะ เราก็สามารถที่จะให้เขาจ่ายเยอะขึ้นได้อะไรเนี้ยหรือเราไปตกรูเล็ตปุ๊บ เราได้เงินเราก็สามารถเพิ่มเงินให้เรา ได้เยอะขึ้นได้อะไรเนี้ย ผู้เล่นคนหนึ่งก็สามารถที่จะครอบครอง การ์ดเนาะ ประมาณสามใบประมาณนี้ สำหรับสายฟรีนะ ส่วนสายเติมเขาจะมีการ์ดเยอะเนาะเขาจะมีการ์ดติดตัวมาด้วย หนึ่งใบ แล้วการ์ดเสริมอีก การ์ดเขาค่อนข้างที่เยอะหน่อยสำหรับพวกไดเซอร์ โอเคเราจะเล่นประมาณสองตาตานี้เรามีสิทธิ์แพ้สูงนะ แต่เราก็พยายามที่จะชนะให้ได้เนาะประมาณนี้ ได้ land ได้ land กันรัว เราก็มี land ของเราเหมือนกัน ลงประมาณนี้ได้ไหมโอ้โหไปลง land ของโอ้โห โอ้โห จบแล้ว ตานี้เราแพ้ไป เราต้องมาลุ้นตาหน้าเนาะ คือสายฟรีค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะอ่า คือที่สองก็ไม่ได้รับรางวัลแล้วอ่ะเออคือโดน nerf ไปแล้วอ่ะ จากที่เกมเปิดมาสองวัน ที่สองก็สามารถที่จะรับเหรียญ เค เอ็ม ได้เนาะมันก็ทำให้เราเล่นง่ายไงสายฟรีแต่ตอนนี้โดน nerf ไปก็ เล่นยาก เกินค่อนข้างที่ยาก นี่ประมาณนี้เลย โอ้โห ค่อนข้างที่สุดจัด โอ้ได้เงินอีกละ โอ้โหแบ่งเลย แบ่งตังมา แข่งตังมา เรามีสิทธิ์ลุ้นอย่างเดียว ลุ้นที่หนึ่งไปตกที่เสียเงิน แล้วก็จะเพิ่มเงินไป เนี่ยแบบเนี้ย
My turn.
พลิกพลิกคาดเวียนไตแบบเนี้ย ปุ๊บลงเนี้ย โอ้โห ไปดูดเงินมา ยิ่งทอยเยอะก็ยิ่งดูดเยอะนะ ดูนะ ปุ๊บ เห็นไหมดูดสองหมื่นปุ๊บ ประมาณนี้เลย โอ้โห โอ้โห ได้รับเงินแบบไม่มีวันหยุดยั้งอ่ะ โอ้โห โอเค จบไป ตานี้เราแพ้ไป โอเค มีแพ้มีชนะเกม ธรรมดา มา เราจะมาลองเล่นกันอีกเกมนะครับเนาะ ว่าจะเป็นไงจะชนะไหม เมื่อกี้แพ้มาแล้ว โอเค มาลองดู ปุ๊บ เห็นไหม ตรงนี้ไหม คือคูปองเราหมดแล้วนะ ถ้าเรา จะเล่นต่อก็สามารถเล่นได้นะ แต่เราจะเสียเหรียญ เค เอ็ม เนาะ เออ เหรียญประมาณนี้ เค เอ็ม สีเงินเนาะ ตอนที่คูปองมันหมดอ่ะ เออ สามารถเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้นะ แต่มันก็จะหักเหรียญ เค เอ็ม ของเราเนาะ ประมาณนี้ลองดู ปุ๊บ ปุ๊บ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหรียญนะ เดี๋ยวดู มันก็จะหักไป ปุ๊บ เรามาลองเล่นดูว่าจะชนะไหม ถ้าชนะมันก็หักไม่เยอะ เนาะ เรามาลองดู ว่าจะเป็นไง โอเค โอเค หนึ่งแสนบาท ไปเลย เราจะไม่ทำการแบ่งนะ คือ มันไม่เยอะเนาะ ถ้าเขาได้ประมาณ สองสามแสน เออ เราก็ทำการแบ่งเงินได้ ไม่เยอะ มันไม่พอที่จะแบ่ง ลงรูเล็ต โอเค จึ๊บ โอ้โห ได้ละ เพิ่มเงินไปก่อนก็ได้นะ เออ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเทิร์นแรกเนาะ เราก็จะเลียการ์ดเอาไว้ ใช้ turn ที่ ห้าที่หกเนาะ มันมีอยู่เจ็ด turn เอาไว้ใช้ ตอน turn สุดท้าย ตอนที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้เนาะ ในสถานการณ์ที่คับขัน เนาะ เออ เราก็จะได้เอามาใช้กัน ต้องเก็บการ์ดไว้ การ์ดช่วยจ่ายนี่ค่อนข้างที่สำคัญนะ อืม บางทีเราไปตกที่เสียเงินเยอะๆไง เราสามารถให้คนอื่นจ่ายแทนเราได้ประมาณนี้ บางทีอาจจะพลิกเกมไปเลยนะอ่า คือจะไปลบ เงิน เพื่อนร่วมเกมได้ไง เออ เราก็สามารถทำอันดับหนึ่งได้ เป็นไงลงละ โอ้โห ห้าหมื่นบาท ไปเลย เป็นไง โอ้โห โดนหักไปเลย เราจะทอยประมาณสิบสองได้ไหม สิบเอ็ดไม่เป็นไร ก็จะวืด วืดประมาณหนึ่งเนาะ เออ เราจะทอยสิบสองได้สิบเอ็ดก็วืดหนึ่ง วืดไปหนึ่ง หนึ่งแต้ม ก็โอเค เสียงเพลงก็ค่อนข้างที่จะไพเราะ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับเกมเนาะ ค่อนข้างที่จะเข้าไปใน บรรยากาศของเกมค่อนข้างที่จะดี สำหรับเกม dice kingdom เนาะ เป็นไง ลงเสียตังค์เปล่า โอ้โห ได้ตังค์ เกมนี้ต้องใจเย็นนะ ถ้าใจไม่เย็นก็ค่อนข้างที่จะเสียเงินได้ง่าย เออ เนี่ยเสียเงินตรงนี้ ค่อนข้างที่จะได้ง่าย พยายามประคอง เงินเรา ให้ได้มากที่สุด เนี่ย ให้ได้อันดับหนึ่งอ่ะ เออ อันดับสองนี่ไม่ได้ตังค์นะ โอเค ลบ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง โอ้โห โอ้โห โดนเลย โดนเลย ให้มันฟัดกันเอง โอ้โห ดูดเงิน ดูดเงินมา เป็นเท่าไหร่ เป็นไร โอ้โห เซเว่น เป็นยังไง หนึ่งหมื่นหก เอ๊บ โอ้โห ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อนข้างที่เยอะเท่าไหร่ เป็นไงลงอะไร ลงได้ตังค์ เอ๊บ เอ๊บ โอเค กดไป เอากดไป ลงนี้ได้เปล่า ปึ๊บ อ้าว ลงตรงนี้ ปึ๊บ มาอันดับสอง เราต้องจัดการอันดับหนึ่งให้ได้ เพื่อเราจะได้รับเหรียญ เค เอ็ม เนาะ ปึ๊บ ถ้าเราไม่มีคูปองนะเราเรา ใช้เหรียญ เค เอ็ม ในการเล่นเนาะก็จะเล่นได้เรื่อยๆ แต่มันก็จะได้น้อยเนาะเออคือมันต้องเสีย ยี่สิบ เค เอ็ม ไงเออถ้าถ้าเล่นโหมด สิบ เค เอ็ม เราก็จะเสีย สิบ เค เอ็ม ไปด้วยเนาะเออถ้า ถ้าเราแพ้มันก็จะติดลบเลยนะเออ แต่แต่ถ้าเรามีคูปองต่อวันเนี่ยที่มันแจกมาให้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเนาะเออคือเราสามารถเอาไปแลก ในการเล่นได้
Use card money up. Share benefit.
เราก็แลกเล่นได้เลย
Money up. Use card money up.
มาต่อปึ๊บ
Use card share benefit.
อ้าวอ้าวเจอ พอดีเรามี คือเรามี
My turn.
ผมมีตั๋วแบ่งเงินไงเออเออเป็นไงเป็นไงเรามีตั๋วแบ่งเงินเออค่อนข้างที่จะเยอะจัดอ่ะเออ การ์ดแบ่งเงิน ปึ๊บ โอ้โห คือคือตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คือ ค่อนข้างที่จะหัวร้อนละ สำหรับ
Eleven.
โอ้โหเพื่อน เพื่อนร่วมเกม เป็นยังไงโอ้โหบวกเข้าไปปึ๊บไม่เป็นไร ใส่ ก้นหน้าดูโอ้โห อะไรเนี่ย เราจะจำชื่อนายโอ้โห
Three.
คือ คือเขาค่อนข้างที่จะหัวร้อนแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ ปึ๊บ เขาจะจำชื่อผมไว้โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นไงโอ้โหค่อนข้างที่จะพลิกเกมน่าดู
Nine.
จะได้ไหม แต่เราก็มีสิทธิ์แพ้สูงนะ
Lucky.
เห็นไหมมันยังไม่จบ turn ไง อีกสอง turn ปุ๊บ ก็ต้องพยายามที่จะลงให้ดีสุด โอ้โห รูเล็ตนี้เปรียบเสมือนดาบสองคมนะแต่เรามีการ์ดช่วยจ่าย คือ ถ้าเราเสียเงินเราก็ช่วยจ่ายได้โอเคไม่เป็นไร โดนไหม ปึ๊บ เอาไป
Share funding.
การ์ดช่วยจ่ายไป ปึ๊บปึ๊บแดงเลย ก็คือ สวยค่ามันเลยโอ้โห ปึ๊บโอ้โหแต่ค่าเขายังไม่ได้นะครับคือ ผมก็ยังคงอันดับหนึ่งได้อยู่คือเรามีการ์ดช่วยจ่ายไงปึ๊บโอ้โหจบเกมแบบนี้จบ มีช่วยจ่ายไหมถ้าไม่มีช่วยจ่ายปุ๊บนะคือจบ
Use card
โอ้โหมีช่วยจ่าย
Use card share
โอ้โห โอ้โห
Use card share funding.
โอ้โห คือเรายับอ่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด คือสุดยอดจริงๆโอ้โห คือสุดยอด คือเขาค่อนข้างที่จะพลิกเกมเนาะแต่เราก็มีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์อีกอีกตาหนึ่ง มันน่าจะวนมาหาเราอีกอีกครั้งหนึ่ง เราอาจจะแพ้ละ ปึ๊บ
My turn.
ตรงนี้เรามีสิทธิ์แค่ตัวนี้ ปึ๊บ
Lucky. Four.
มีสิทธิ์แค่ตัวนี้แหละจะชนะหรือแพ้
Two.
โอเคทูเรียบร้อย ได้ปุ๊บเราก็มีสิทธิ์ที่จะปึ๊บนี่เข้าไป ปึ๊บ
Use card money up.
มีไม่มีใครแบ่งไง ไม่มีใครแบ่งก็เรียบร้อย เรียบร้อยชนะไปครับโอ้โหคือเราเราต้องดูด้วยนะ ว่า เพื่อนร่วมเกมของเรามี ตั๋วแบ่งเงินไหมหรือว่าการ์ดแบ่งเงินไหมเออถ้ามีการ์ดแบ่งเงินปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้อาจจะเสร็จก็ได้
Card share funding. Use card share funding.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือค่อนข้างที่จะน้อยเราก็ชนะได้อยู่ คือ การ์ดช่วยจ่ายของเขานี่ค่อนข้างที่ไม่เยอะไงแล้วเขาก็ลงลงไม่เยอะเลยแต่ถ้าเขาลงเยอะๆอ่ะ เราอาจก็จะเจ๊งเหมือนกันนะเออ โอเคชนะไป เป็นที่เรียบร้อย โอเคประมาณนี้ เป็นไง ได้สามสิบ หักเมื่อกี้ไป ก็จะได้มาเป็นสิบอ่ะได้มาสิบ เค เอ็ม เห็นไหม มันขึ้นมาประมาณสิบ เค เอ็ม นี่แหละ ไม่ค่อยคุ้มนะ อย่าอย่าอย่าไปหาเล่นนะเออคือคือถ้าเล่นคูปองหมดแล้ว ก็รอวันพรุ่งนี้นะค่อยๆมาเล่นใหม่อย่าไปเอาเหรียญ เค เอ็ม ไปเล่นนะเออเมื่อกี้นี่ผมผมชนะนะเออถ้าผมแพ้นี่คือผมโดนหักเลยนะหักเหรียญ เค เอ็ม เนี่ย ลงไปยี่สิบเลยนะคือหายไปเลยนะ ดีที่ชนะเนาะอ่าโอเค สำหรับคนที่เปลี่ยนภาษาไทยไม่เป็นนะเออคือเข้ามาปุ๊บเป็นภาษาอังกฤษเออคืออยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอะไรแบบเนี้ยเออคือไม่เก่งภาษาอังกฤษไงอยาก จะให้มันเป็นภาษาไทยก็มาตรงนี้เนาะ ตั้งค่าแล้วก็กดที่ language เนาะแล้วก็กดที่ ไทยอ่าประมาณนี้แล้วก็กลับมาเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยละสำหรับคนมือใหม่นะที่ไม่รู้ การเปลี่ยนภาษาอังกฤษภาษาไทยเนาะก็จะประมาณนี้โอเค โอเคก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝน nft เนาะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วเจอกันครับผมโอเคแล้วเจอกัน